เพื่อ ไว้เป็นแนวทางการซ่อมนะครับ จะลืมนะครับ ตอนนี้ผมถอดบอร์ดมานะครับ แล้วก็เดี๋ยว เรามาวัดกันดูนะครับ ตำแหน่งนะครับตำแหน่งที่ นี่นะครับ โอเค นะครับ เราเสียบปลั๊กนะครับ แล้วก็ปล่อย220เข้าไปนะครับ สังเกตนะครับมีไฟ สายตรงอื่นไม่ได้ต่อเลยนะครับ สาย ตรงนี้จะเป็นมอเตอร์นะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นตัว pressure ระดับน้ำนะครับ พอดีผมก็ไม่ได้ดูมาด้วยนะครับ แล้วก็นะครับพอเสียบปลั๊กนะครับ สายอื่นถอดหมดเลยนะครับ ก็จะมีไฟสถานะไฟนะครับ เดี๋ยวเราลองกดปุ่ม power ดูนะครับ โอเคครับ กดปุ่ม power ได้นะครับ นะครับ มีการเช็คฝาถังนะครับ เช็คสวิตช์นะครับ ไม่ได้ทำการต่อสวิตช์ก็เลย ไม่สามารถ กดปุ่ม start ได้นะครับ หรือว่ากดปุ่ม start แล้วก็มันจะฟ้องว่า พวกสวิตช์ฝาถังยังเปิดอยู่อะไรประมาณนี้นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราสามารถหลอกได้นะครับตอกลงหลอกได้นะครับ บอร์ดตัวนี้นะครับ เวลาเสียแยกเขาจะขายเป็นแยกนะครับ บอร์ดเขียวก็บอร์ดหนึ่งนะครับ บอร์ด control ก็บอร์ดหนึ่งนะครับ สามารถ ต้องเช็ค ID นะฮะว่าที่เสีย เป็นบอร์ด supply หรือว่าบอร์ด control นะครับ เดี๋ยวเรา ลอง มันแยกเป็น2ส่วนนะครับ บอร์ดส่วนที่ปุ่ม control กับ บอร์ด supply แล้วก็บวก IC control ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราลอง มาดูว่า ถ้าเราปลด ปุ่ม อีกบอร์ดออกนะครับ แล้วก็เราวัดไฟ ที่มา control ชุด micro switch นะครับ มันตั้ง ว่ามันมีแต่ละขามีแรงไฟยังไงบ้างนะครับ ขั้นแรกหาขา ground ก่อนนะครับ ขา ground นะครับ ผมเทียบ ตรงนี้นะครับ ไฟ220นะครับ ผ่านไดโอด bridge มานะครับ แปลงเป็น300นะครับ เข้าระบบ switching นะครับ แปลงเป็นไฟต่ำนะครับ เข้ามาใช้งานน่าจะเป็น12โวลต์5โวลต์อะไรประมาณนี้นะครับ เข้ามาใช้งาน แล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะเป็น สวิตช์ ตัวนี้น่าจะเป็นpower switching ที่จ่ายให้มอเตอร์ ระบบอินเวอร์เตอร์นะครับ เดี๋ยวเราหาขา ground จากจุด ตรงนี้ก่อนนะครับ โอเคครับ ขา ground เจอแล้วนะครับ ขา ground เป็นขาที่1 2 3 4ขาที่4นะครับ ขา ground เป็นขาที่4นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะหาขาไฟเลี้ยงนะครับ เดี๋ยวเราหาขาไฟเลี้ยงที่จ่ายออกมาเลี้ยงแผงข้างหน้านะฮะว่า จอบอร์ดนะฮะมาเลี้ยง ไฟชุดข้างหน้านี้ผมว่าประมาณ5โวลต์นะครับ ตั้งไปที่ DC นะครับ เสียบปลั๊กนะครับ สังเกตนะครับถ้า บอร์ด ผมถอดตัวบอร์ดตัวนี้ออกไปนะครับถ้าบอร์ดตัวนี้ถอดออกไปนะครับหรือว่ามันเสียนะครับ ไฟแดง ไม่ติดด้วยนะครับ ไฟแดงไม่ติดด้วยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาวัดไฟกันดูนะครับ ขาหนึ่ง 3.8 โวลต์นะครับ 3.8 โวลต์ DC ขา2ไม่มีไฟนะครับ ขา3ไม่มีไฟนะครับ ขา4เมื่อกี้จะเป็น ground นะครับ ขา5 5โวลต์โอเคครับขา5จะเป็นขา VCC นะครับ สำหรับไปเลี้ยงแผงวงจรนะครับ ขา6ขา6เดี๋ยวนะครับ ขา6ไม่มีไฟนะครับ เดี๋ยวเริ่มใหม่นะครับ ขาหนึ่ง ขาหนึ่ง4 โวลต์นะครับ ขา2ไม่มีไฟนะครับ ขา3ไม่มีไฟ ขา4ไม่มีไฟนะครับ ขา5 5 โวลต์นะครับ ขา6ไม่มีนะครับ ขา7ไม่มีนะครับแสดงว่าขา5นะครับเป็นขาที่ใช้ไฟเลี้ยงเป็นไฟ VTC ไปเลี้ยง แผงบอร์ดข้างหน้านะครับ ชุด นะฮะเดี๋ยวเรา ลองวัด ตำแหน่ง วัดไฟ วัดยากไหมครับโอเควัดยากนะครับมันจะมี ซิลิโคนนะครับ ที่ป้องกันความชื้นป้องกันน้ำเข้าในแผงวงจรนะครับ วัดยาก เดี๋ยวเราลองมาวัดตำแหน่งซ็อกเก็ต ต่างๆดูก่อนนะฮะ ว่าในสถานะที่ว่าเรา ถอดโหลดออกหมดเนี่ยถอด มันจะมีไฟไปรอไว้กี่โวลต์นะครับ เมื่อกี้เราวัด ซ็อกเก็ตอีกตัวนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะ วัดอีกตำแหน่งหนึ่งนะครับ เก็บข้อมูลไว้นะครับเวลาซ่อม ซ็อกเก็ตตรงนี้ขาหนึ่งไม่มีนะครับไม่มีไฟนะครับ ขาสองไม่มีนะครับ ขาสาม3.5 โวลต์นะครับ ขาสี่ไม่มีไฟขาสี่น่าจะเป็นกาวเหมือนกันนะครับ ขาห้าไม่มีไฟนะครับขาหกก็ไม่มีนะครับ ตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นชุดอะไรนะครับ พอดีผมถอดมาแล้วผมก็รีบไม่ได้ดูนะครับ ตรงนี้ ไม่มีไฟเลยนะครับ ตรงนี้ไม่มีไฟเหมือนกันนะฮะเดี๋ยวเราลองตั้งเป็น AC ดูนะครับ AC ก็ไม่มีนะครับ ตรงนี้ไม่มีนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นตัว pressure ระดับน้ำนะครับ ลองเทียบกับ ground ดูนะครับ ไม่มีไฟเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราลองเอาชุด control ต่อ นะครับลองต่อให้ดูนะครับ ตัวนี้นะฮะอาการเสียน่าจะเป็นซีแห้งนะฮะ เสียบไว้ประมาณสัก3 นาทีนะครับ วงจรถึงจะทำงาน ผมว่าน่าจะซีแต่แถวนี้นะฮะไมโครต่ำๆแห้งสักตัวหนึ่งเดี๋ยวเราทำการเปลี่ยนนะครับ แต่นี่เราเก็บข้อมูลงานซ่อมก่อนนะครับ ปกติผมไม่ค่อยได้ซ่อมนะฮะตอนนี้เป็นเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญนะครับ โอเคนะครับ เราเก็บข้อมูลนะครับ เก็บข้อมูลไว้นะครับ เผื่อวันหลังซ่อมเนี่ย เราก็ จะได้มีแนวทางนะครับ ตรงนี้ 0.003 นะครับ 003 นะครับ 003 นะครับ เดี๋ยวลองทำการออนดูนะครับ อุ้ย พอดี ถูกตัวบน C นะครับ โอเคนะครับ โอเค 0.3 ตรงนี้ 4.9 นะครับ 4.9 โวลต์ ตรงนี้ 0 โวลต์นะครับ 4.9 โวลต์นะครับ ตรงนี้ 4.7 โวลต์นะครับ ตรงนี้ 0 โวลต์นะครับ ตรงนี้ 5.9 โวลต์ 0 โวลต์ 5.6 โวลต์ 5.7 โวลต์ 6.1 โวลต์ เดี๋ยวรอดูตำแหน่ง ตำแหน่งดอสวิตช์นะครับ อ๋อ ตอนที่ดาวน์โหลดน่าจะเป็นตรงนี้น่าจะเป็นซ็อกเก็ตสำหรับอัพเฟิร์มแวร์นะครับ รุ่นหลังๆนี้จะใช้ระบบคอมพิวเตอร์หมดเลยนะครับ อัพเฟิร์มแวร์ปรับปรุง โอเคครับ เบื้องต้นขอ เก็บข้อมูลเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ